หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขายานา มองเห็นบัว สง่า ลอยเกลื่อนริมบึง อยากจะเด็ดมาดอกหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้บิน แปลงกายจะบินไปถึงเคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน ขอเสียงคนมีความสุขหน่อยได้ไหมครับผม น่ารักที่สุดนะครับ หอมดินเคล้ากลิ่น ไอฝน อวนระคน หอมแก้ม นงครา คลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตา มนต์และเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักครั้งพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า มนต์รักลูกทุ่งบ้านนาหวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้ เจ้าช่อนกยูงเว้าเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่งสำหอมน้ำปรุง ที่แก้ม นงครา ขอบคุณมากครับ โอ้โหขออนุญาต ไปรับรางวัลน้ำใจจากแฟนๆสักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากมากครับ โอ้ถ้ารู้อย่างนี้ร้องลูกทุ่งไปตั้งนานแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาขอเสียงอีกทีนึงแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีนะครับขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งผมกันนภัทร เอ็นเจเนะครับผม ก็ รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากๆครับได้มา ร่วมในคอนเสิร์ตนี้นะครับ ราชนารีสดุดีเจ็ดสิบพรรษาอะไรนะฮะ รอก่อนในทีวี อ๋อ ทีวีอาจจะเวลาเข้ากล้องอาจจะขยายขึ้นนิดนึงใช่ไหมฮะ ครับก็ดีใจที่เจอทุกคนนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับวันนี้ก็ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็เป็นคอนเสิร์ตที่ต้องบอกว่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ วันนี้มีหลายบทเพลงที่ทุกท่านได้ฟังไปแล้วแล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ กองทุนพัฒนาสื่อนะครับแล้วก็ ความ ความพิเศษที่ทุกคนได้มาเจอกันรวมถึงได้มีศิลปินที่อนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยและก็ลูกกรุงแบบนี้อย่างสักครู่นี้เป็นแฟนๆน้องไบรอันใช่ไหมฮะเยอะมากๆเลยนะครับผม เราเองก็ เป็นกรรมการคนทดสอบแต่ว่าก็ติดตามรายการอื่นๆด้วยนะครับก็ก็เห็นเด็กๆที่มีความสามารถเด็กๆที่อนุรักษ์เพลงลูกทุ่งลูกกรุงก็รู้สึกดีใจที่บทเพลงเหล่านี้ยังคงอยู่กับคนไทยอีกนานแสนนานแน่นอนนะครับ